สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการอาหารจานด่วนเพื่อสุขภาพกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันก็จะเสนอเป็นลักษณะอาหารสไตล์ ไทยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราค่อนข้างนิยมความเป็นอาหารไทยแล้วก็เน้นที่สุขภาพเป็นสำคัญนะคะ อาหารหลายๆจานด้วยกันเนี่ยค่ะกำลังนิยม เอาเห็ดมาเป็นส่วนประกอบของอาหาร อย่างเช่นเอามายำเอามาแกงอะไรหลายๆรูปแบบนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้เห็ดเช่นกันค่ะในการทำอาหารจานนี้นั่นก็คือขนมจีนน้ำยาเห็ดค่ะ นะคะ ขนมจีนน้ำยาเห็ดในวันนี้ที่เราจะทำนั้นนะคะ ถ้าในกรณีท่านผู้ชม ทานอาหารมังสวิรัตินะคะ ก็จะทานได้นะคะ เพราะว่าส่วนประกอบนั้นไม่มีส่วนของปลาหรือเนื้อตัวอื่นๆเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นช่วง ฤดูที่เรารับประทานเจกันนะคะ เทศกาลเจนั่นเอง เราก็จะต้องเปลี่ยนจากน้ำพริกที่มีส่วนผสมของหัวหอมและหัวกระเทียมออกไปนะคะ รวมไปถึงการใช้กะปิก็ต้องเป็นกะปิเจด้วยนะคะ ดังนั้นเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยก่อนดีไหมคะว่าที่ดิฉันพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องเอากะปิออกต้องเอาหัวหอมหัวกระเทียมออกนั้นนะคะ สูตรและส่วนผสมของขนมจีนน้ำยาเห็ดในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ นะคะว่าขนมจีนน้ำยาเห็ดนั้นก็คือส่วนของเครื่องน้ำยานะคะ ก็คือประกอบไปด้วยเห็ดนางรม 300 กรัม พริกแห้งเม็ดใหญ่ 12 เม็ด ในกรณีถ้าท่านมองว่า เผ็ดเกินไปเราก็ลดลงนิดหนึ่งได้นะคะ แต่ที่ตรงนี้เห็นว่า เป็นรสกลางๆแล้ว เกลือป่น 2 ช้อนชาค่ะ ตะไคร้หั่นบางๆ 3 ช้อนโต๊ะ ข่าหั่นละเอียด 2 ช้อนชาค่ะ นะคะ รากผักชี 2 ช้อนโต๊ะ สำหรับรากผักชีเวลาท่านผู้ชมเตรียมเนี่ยนะคะ อยากให้นำส่วนของ การล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตัดค่ะ เนื้อจากรากขึ้นไปประมาณ 1 นิ้ว ส่วนนั้นเรายังใช้ได้และยังมีกลิ่นหอมอยู่นะคะ ผิวมะกรูด 2 ช้อนชา กระชายหั่นบางๆ ครึ่งถ้วย กระเทียมหั่นหยาบ ครึ่งถ้วยค่ะ หัวหอมแดงหั่นหยาบ เศษ1/4ถ้วย นะคะ แล้วก็พริกไทย 1 ช้อนชากะปิ 2 ช้อนชานะคะอันนี้คือส่วนผสมของน้ำพริกแกงทั้งหมดเรามาดูส่วนผสมของน้ำยากันก็จะประกอบไปด้วยส่วนของหัวกะทิ 3 ถ้วย หางกะทิ 3-4 ถ้วยน้ำปลา 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ส่วนของ ผักหรือส่วนผสมอื่นที่เราทานนั่นก็คือขนมจีนถั่วงอก มะระ นำไปลวกนะคะมะระจีนนำไปลวกแล้วก็ผักบุ้งใบแมงลักนะคะซึ่งตรงนี้เป็นผักแหนมเราไปดูกันค่ะว่าเราจะเริ่มในส่วนผสมอย่างไรเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้เราโขลกน้ำพริกเนี่ยเราต้องใช้เวลามากนะคะถ้าแม่บ้านไม่มีเวลาก็จะ แนะนำเคล็ดลับหรือเทคนิคแบบง่ายๆให้กับท่านผู้ชมโดยใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นก็คือพวกเครื่องปั่นน้ำผลไม้มาเป็นตัวช่วยในการทำอาหารวันนี้เรา ทำส่วนของ กะทิก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะเคย ทำในบ้านนะคะถ้ามีบ้านไหนมีท่านผู้ใหญ่อยู่ด้วยเนี่ยท่านผู้ใหญ่ก็จะใช้ก็คือนำส่วนของ หางกะทิค่ะ ใส่ลงในหม้อ นะคะ ตั้งไฟค่ะ นะคะ แล้วเราก็นำส่วนของ เครื่องแกงนะคะที่พูดถึงไปแล้วนั้นนั่นก็คือพริกค่ะ นะคะใส่ลงในหม้อเดียวกันเลย นะคะ พริก ตะไคร้2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่2 ช้อนโต๊ะ อ๋อ แล้วก็ข่าค่ะ2 ช้อนชา ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าตะไคร้2 ช้อนโต๊ะนะคะจริงๆคือ3นะคะขอโทษนิดนึงแล้วก็ ผิวมะกรูด2 ช้อนชา นะคะ รากผักชี2 ช้อนโต๊ะ นะคะ กระเทียมครึ่งถ้วย หัวหอมแดงเศษ1/4ถ้วยค่ะ นี่เกินอยู่นะคะกระชายค่ะครึ่งถ้วย นะคะ แล้วก็ข่า2 ช้อนชา นะคะรวมไปถึง ส่วนของพริกไทยและก็ส่วนของ เกลือ นะคะพริกไทยเกลือ กะปิเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะตรงนี้เราก็ตั้งไฟไปสักครู่หนึ่งจนกว่าส่วนผสมนั้นเดือดและก็ให้ส่วนของพริกและเครื่องสมุนไพรต่างๆนั้นนุ่มนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ส่วนของน้ำพริกนั้นมีลักษณะนุ่มเปื่อยเวลาเรานำมาปั่นโขกก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะแต่ถ้าในปัจจุบันนี้บางครอบครัวนะคะหรือบางบ้านก็จะเน้นในแง่ของการโขลกน้ำพริกให้เป็น น้ำพริก สำเร็จออกมาก่อนแล้วก็นำส่วนของน้ำพริกนั้นมาละลายกับส่วนของกะทิอันนั้นก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคะในการ ทำหรือเตรียมหรือบางครั้งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็อาจจะซื้อส่วนของน้ำพริกแกงที่เป็นน้ำพริกแกงคั่วนะคะมาแล้วก็เติมกระชายเข้าไปอีกเล็กน้อยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะ ได้ในส่วนผสมของน้ำพริกแกงนะคะเรารอสักครู่นะคะให้ส่วนของน้ำพริกแกงนั้นนุ่ม ซะก่อนนะคะแล้วเราก็จะเตรียมส่วนของ เครื่องปั่นไว้คอยนะคะอันนี้เราต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งค่ะ นะคะให้ส่วนผสมนั้นนุ่มพร้อมใช้งานนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะเจอปัญหาหนึ่งตามมานั่นก็คือในเรื่องของการโขกนะคะให้เปื่อยนี่ก็อาจจะยากสักนิดหนึ่ง หลังจากที่เราต้มไปสักครู่หนึ่งนะคะเราก็รอให้ส่วนของเครื่องแกงทั้งหมดเนี่ยค่ะนุ่มนะคะสักนิดหนึ่งซึ่งเวลาในการต้มเคี่ยวเราก็ต้องดูในลักษณะก็คืออย่างเช่นไฟแรงไหมนะคะการต้มก็อาจจะลดระยะเวลาลงหลังจากที่เราคิดว่ามันนุ่มพอแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนนี้ไปกรองออกก่อนค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นกาก นะคะหรือเครื่องแกงทั้งหมดที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ขึ้นมาไว้ก่อน นะคะ แล้วเราก็จะเก็บน้ำส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะเรายังไม่ทำอะไร น้ำส่วนของเครื่องปั่นค่ะ นะคะเตรียมการไว้ นะคะ เดี๋ยวก่อนเก็บออกให้หมดเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ยังเทออกไม่หมด นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาส่วนของกะทิเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะใส่ลงในหม้ออีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็จะต้มส่วนของเห็ดไปด้วยเลยนะคะทำไมเราไม่เอาสองอย่างมาผสมกันเลยล่ะนะคะเนื่องมาจากว่าส่วนของกาก ของเครื่องเทศอะค่ะหรือสมุนไพรที่เราใช้ในส่วนผสมวันนี้ มันจะมีความหยาบ แตกต่างกัน ถ้าเราต้มรวมกับเห็ดแล้วเราจะเจอปัญหาแน่ๆเลยก็คือเห็ดอาจจะนุ่มเกินไปละ นะคะเดี๋ยวรอเดือดนะคะ พอเห็ดนุ่มไปเนี่ยความเป็นลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารเวลาเราทานเนี่ยค่ะก็จะ เละไม่อร่อยนะคะนำส่วนนี้ เครื่องน้ำพริกแกงทั้งหมดค่ะ ใส่เลยโถปั่นเลย นะคะ ถ้าโขลกด้วยครกเองนะคะคุณแม่บ้านหรือสมาชิกที่ช่วยโขลกน้ำพริกให้ก็คงร้องโวยวายนิดนึงจะกินกันทีเนี่ยกว่าจะได้กินเนี่ยต้องโขลกอะไรเนี่ยแต่ถามจริงๆแล้วการโขลกนะจะได้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่ดีกว่านะคะแต่อันนี้ในกรณีที่เราอยู่ใน ครอบครัวที่ขนาดเล็กไม่ทำเยอะมากแล้วก็รวมไปถึงไม่มีเวลากับการทำอาหารมากนักใส่ส่วนของกะทิไปหน่อยนึงนะคะ อย่าใส่มากจนเกินไปถ้าใส่มากจนเกินไปเราจะเจอปัญหาหนึ่งก็คือน้ำจะเป็นตัวพาให้ส่วนของ กากต่างๆเนี่ยค่ะหนีน้ำกันนะคะก็คือมันก็จะบดยากขึ้นนะคะ เห็นไหมคะสักครู่หนึ่งพอบดจนกระทั่งส่วนของน้ำพริกแกง ละเอียดนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าใส่น้ำเยอะเนี่ยค่ะมันก็จะวิ่งหนีไปหมดเลยรอจนเดือดนะคะเรามาย้อนมาดูที่หม้อนิดนึงค่ะนะคะ หม้อเนี่ยตอนนี้น้ำกะทิเดือดแล้วใส่ของเห็ดลงไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็ต้มเห็ดไปก่อนนิดนึง นะคะ ให้เห็ดนุ่มก่อน ปิดเครื่องนิดนึงค่ะ ตรวจดูก่อนว่าส่วนของน้ำพริกแกงของเรานั้น ละเอียดพอหรือเปล่านะคะไม่ใช่ให้เป็นลักษณะพริกเป็นใบๆอยู่เลยแต่อันนี้คือละเอียดแล้ว นะคะถ้าจะบดปั่นอีกสักเล็กน้อยก็ได้ นะคะ ขออีกเล็กน้อยอีกหนึ่งรอบค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะได้ส่วนของขนมจีนน้ำยา รับประทานในมื้อนี้แล้วนะคะแล้วไม่ยุ่งยากเลย เตรียมส่วนของเห็ด นะคะพอเห็ดสุกเรียบร้อย ได้แล้ว ค่ะ นะคะเราก็เก็บส่วนของเห็ดขึ้นมาไว้ก่อน นะคะ เอาเห็ดขึ้นมานะคะเห็ดนุ่มแล้ว นะคะก่อนที่จะนำส่วนของเห็ดมาใช้เนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วรวมไปถึง นะคะฉีกให้มีขนาดชิ้นที่เล็กลงเล็กน้อย จะได้สะดวกในการประกอบอาหารแล้วก็เวลาเรานำไปบดปั่นก็จะได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ นะคะ ถ้ารวดเร็วก็คือใช้วิธีง่ายๆคือการกรองเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องตักแบบนี้ก็ได้ เราก็จะได้ส่วนของ เห็ดขึ้นมาจากกะทิทั้งหมดเลย นะคะ นะคะ นี่รินน้ำออกนะคะอย่างที่บอกแล้วค่ะถ้าต้องการให้ง่ายๆนะคะก็คือใช้วิธีการคือ กรอง จะง่ายที่สุดเลย นะคะหลังจากนั้นแล้ว นะคะเราก็นำส่วนของน้ำพริกแกง ที่ปั่นได้ค่ะใส่ลงใน หม้อกะทิเลย นะคะให้ต้มเคี่ยวไปก่อน ส่วนของน้ำยาเนี่ยค่ะถ้าให้ดีนะคะมีการเคี่ยวนานๆเนี่ยค่ะจะให้น้ำยาเนี่ยข้นอร่อยนะคะแต่ถ้าเคี่ยวน้อยไปเนี่ยหนึ่งสีก็จะไม่ได้ นะคะ อันนี้ก็เคี่ยวไปก่อน นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปบดส่วนของเห็ดมาผสมกัน นะคะ น้ำ ที่เรากรองไว้นะคะเห็นไหมคะยังเหลือก็ใส่รวมหมดเลยค่ะ นะคะและก็ส่วนของกะทินะคะหัวกะทิก็ใส่มาด้วยกัน เห็นไหมคะอันนี้เราเตรียมพร้อมสำหรับการเคี่ยวแล้ว เปิดไฟเลยค่ะนะคะทางนี้เคี่ยวไปก่อน นะคะ แค่เห็นส่วนของกะทิแล้วก็น้ำยาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าดูน่ารับประทานแต่ว่าน้ำมันยังไม่ค่อยขึ้นดีนะคะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้ส่วนของกะทินั้นแตกมันออกมาเล็กน้อย นะคะ ส่วนต่อไปที่เราต้องทำนั้นก็คือส่วนของ เห็ดค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ เราต้มขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะก็ใส่ลงในโถปั่นค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ300 กรัมที่เราเตรียมวันนี้นะคะสะดวกที่จะ บดทั้งหมดได้เลยค่ะ นะคะ ดูด้วยนะคะต้องมีปริมาณของน้ำเล็กน้อยนะคะถ้าน้ำน้อยเกินไป นะคะก็นำส่วนของน้ำแกงที่เรามีอยู่เนี่ยแหละค่ะ เติม จำได้ไหมคะท่านผู้ชมขณะที่เราบดปั่นส่วนของน้ำพริกนั้นนะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉันลืมในส่วนของกะปิแล้วก็เกลือรวมไปถึงพริกไทยนะคะเราจะใส่ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ในโถปั่น นะคะเพราะว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมกำลังปั่นน้ำพริกนะคะให้ใส่ส่วนนี้ ไปได้เลยค่ะ ก็บดปั่นไปพร้อมกัน นะคะ ให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันทั้งหมดค่ะ นะคะต้องตรวจดูเครื่องด้วยนะคะว่าในกรณีเครื่องนั้น ค่อนข้างที่จะ แน่นนะคะเนื้อที่บดปั่นนั้น มากเกินไปแล้วนะคะข้นหนืด เราก็เติมส่วนของกะทิที่เรา กำลังเคี่ยวอยู่ลงไปด้วยเล็กน้อยค่ะ เครื่องจะได้ไม่ทำงานหนักมากนักนะคะ อันนี้เห็นนะคะ ปริมาณมันก็จะเหมาะสมกันพอดีละนะคะการบดปั่น เราต้องการให้เนื้อส่วนของเห็ดนั้นค่อนข้างจะละเอียดนะคะ เราก็รอสักครู่หนึ่ง นะคะ ตรวจดูค่ะว่า เห็ดของเราละเอียดแล้วนะคะอันนี้ละเอียดใช้ได้แล้ว เราก็จะนำส่วนของเห็ดเนี่ยค่ะเทใส่ลงใน น้ำพริกแกงค่ะ นะคะทั้งหมดเลย นะคะ ต้องหมั่นคนด้วยนะคะ ขณะที่มีการต้มเคี่ยวเกิดขึ้นนั้นต้องหมั่นคน นะคะ เห็นไหมคะค่อนข้างข้นมากแล้วก็คราวนี้ในกรณีที่บางส่วนนั้นยังติดอยู่ในโถปั่นค่ะ นะคะเราก็ใช้ส่วนของน้ำเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวช่วย นะคะแล้วก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะคะ สักครู่นะคะ ค่ะ เราต้มในส่วนผสมของน้ำยาเนี่ยจนกระทั่งให้ มีลักษณะของความเป็นไขมันเกิดขึ้นนิดหน่อยก็คือแตกมันนั่นเองค่ะ เวลาเราต้มเคี่ยวนะคะก็ต้องหมั่นคนสักนิดนึงจนกระทั่งส่วนของ กะทิ นะคะแตกมันมีลักษณะน้ำมันขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแล้วก็ดูความข้นด้วยถ้าเราไม่ชอบข้นมากนะคะ อาจจะใช้เป็นน้ำซุปจากผักหรือน้ำเปล่าก็ได้หรือหางกะทิเลยนะคะอันนี้ให้เลือกเอารวมไปถึง ความข้นในลักษณะต่างๆที่เราบอกแล้วนะคะหรือบางท่านเนี่ยค่ะอาจจะชอบให้มีส่วนของอย่างนี้ก็ได้นะคะส่วนของเห็ดที่เป็นลักษณะชิ้น นะคะหลงอยู่ในนี้บ้าง ปรุงรสเลยนะคะ ที่เราพูดไว้ว่า 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะเราก็ต้องดูก่อนด้วยนะคะว่าต้มเคี่ยวไปแล้ว เค็มไปหรือเปล่า ปริมาณน้ำนั้น ข้นขึ้นนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ หมดถึง 3-4 ที่พูดไว้แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ 1 ช้อนโต๊ะดูด้วยนะคะว่าความหวานจากกะทิเองแล้วมีความหวานอยู่บ้างแล้วนะคะเราก็อาจจะใส่น้อยเนย รวมไปถึงอย่างเช่นถ้าเราทำ น้ำ ส่วนของน้ำยาเนี่ยไว้ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ผู้รับประทานเวลาทานกับผักกับเส้นอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มน้ำปลาก็ได้ นะคะเคี่ยวต่อไปอีกเล็กน้อย นะคะเรามาดูในส่วนของขนมจีน นะคะ ว่าขนมจีนที่เราจะเตรียมนั้นนะคะ สำหรับเสิร์ฟหนึ่งที่ นะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆอะไรบ้าง นะคะขณะที่เราดูต้มเคี่ยวกันไปด้วย นะคะ นำส่วนของขนมจีนนะคะที่เราเตรียมไว้ทั้งจับเนี่ยค่ะนำไปนึ่งให้ร้อนซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็มาพันนะคะหรือมาม้วน ตามความสวยงามที่เราเห็นแล้วว่าดู สะดวกกับผู้ทานนะคะแล้วก็สามารถจัดตกแต่งได้สวยงามด้วย นะคะอย่างเช่น เราจะใส่ประมาณ2ชิ้นก็ได้นะคะหรือมากน้อยแตกต่างตามความรู้สึกของผู้ทานว่า1เสิร์ฟนั้นอิ่มพอดีนะคะ อันนี้เราจะวงเป็น ก้อนๆไว้ นะคะแล้วก็ นำส่วนของไข่ มาจัดเรียงไว้ นะคะอันนี้ ค่อนข้างจะ วางตั้งไม่ได้นะคะท่านผู้ชมก็ตัดพอให้ตั้งได้ค่ะ นะคะ พอได้แล้ว วางจัดด้วย ใบแมงลักนะคะอันนี้เราก็จะได้ส่วนของขนมจีนที่จะเสิร์ฟสำหรับหนึ่งที่นะคะ รวมไปถึงผักสดค่ะที่เมื่อสักครู่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้ สุก นะคะ และก็ น้ำยาที่เสร็จแล้วนะคะชิมรสตามชอบนะคะท่านผู้ชม นะคะมันคนด้วยนะคะในหม้อเนี่ยค่ะเนื่องมาจากว่าส่วนของน้ำยาเนี่ยจะข้นลงไปถึงข้างล่างมีโอกาสที่จะทำให้น้ำยานั้นไหม้ได้นะคะก็คือ เห็ดที่ข้นติดอยู่ก้นหม้อนั่นเอง เห็นไหมคะอันนี้แตกมันแล้วสวยงามนะคะไม่ต้องให้แตกมากนะคะพอสวยพอแล้ว ค่ะตักเลยค่ะ พร้อมนำมาเสิร์ฟนะคะ คนดูด้วยนะคะว่าส่วนของน้ำยานั้นมีความเข้มข้นตามชอบของเราแล้วหรือยังถ้าเรายังไม่ชอบ ในเรื่องของความข้นว่ามันยังข้นไปหรือใสไป ในกรณีใสนะคะท่านผู้ชมก็ข้นเคี่ยวต่อไปค่ะแต่ถ้าข้นอย่างที่เรียนวิธีแก้ไว้แล้วค่ะว่า ท่านผู้ชมอาจจะเติมส่วนของหางกะทิลงไปเพิ่ม นะคะอันนี้เท่ากับว่าเราก็จะได้ส่วนของขนมจีน น้ำยาเห็ดแล้วค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วก็มีขั้นตอนแล้วก็วิธีการไม่ยุ่งยากเลยรับประทานคู่กับมะระลวกนะคะมะระจีนลวก ถั่วงอกใบแมงลักถั่วฝักยาวกระหล่ำปีฝอยนะคะขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าจะ ใช้ผักสดอื่นๆอีกหรือไม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของขนมจีนน้ำยาเห็ดที่ พร้อมจะรับประทานสำหรับสมาชิกในครอบครัวแล้วนะคะ จากขั้นตอนวิธีการทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะคงเป็นวิธีการที่ไม่ยากแล้วก็สามารถทำได้ในครอบครัวนะคะรวมไปถึงแม่บ้านหรือสมาชิกในครอบครัวที่บอกว่าไม่มีเวลาพอสำหรับการทำอาหารเพื่อครอบครัวท่านผู้ชมก็สามารถแก้ไขกับกระบวนการวิธีการทำได้นะคะให้ ง่ายขึ้นอย่างที่ทำสาธิตให้ท่านผู้ชมเห็นในวันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ ของสำเร็จท่านผู้ชมเห็นมาแล้วนะคะบางท่านอาจจะขึ้นต้นรายการมาดูไม่ทันนะคะในตอนต้นของรายการดังนั้นเรามาดูกันในสูตรและส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้นำไป ประกอบอาหารเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับสมาชิกในครอบครัวได้นะคะสูตรและส่วนผสมของขนมจีนน้ำยาเห็ดนั้นก็คือประกอบไปด้วยเห็ดนางรม300 กรัมซึ่งปริมาณเห็ดตรงนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะเพิ่มหรือลดลงได้ขณะนี้จะบอกได้เลยว่า300 กรัมเนี่ยจะทำให้ข้นแล้วนะคะดังนั้นอาจจะลดลงอีกเล็กน้อยก็ได้รวมไปถึงเอาบางส่วนของเห็ดเนี่ยค่ะในกระบวนการที่ต้มเคี่ยวอยู่นั้นนะคะส่วนหนึ่งเอามาปั่นแล้วก็ส่วนหนึ่งยังเป็นชิ้นๆอยู่ในหม้อหรือในส่วนของน้ำยานี้ก็ได้นะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ 12 เม็ดค่ะเกลือป่น 2 ช้อนชาเป็นเกลือไทยได้เลยนะคะป่นไทยค่ะ ตะไคร้หั่นบางๆ 3 ช้อนโต๊ะค่ะหั่นละเอียด 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะหั่นฝอยๆแล้วนะคะ 2 ช้อนโต๊ะผิวมะกรูด 2 ช้อนชาหั่นฝอยเช่นกันค่ะกระชายหั่นบางๆครึ่งถ้วยกระเทียมหั่นหยาบเศษ1/2ถ้วยหัวหอมแดงหั่นหยาบนะคะเศษ1/4ถ้วยค่ะ อันนี้คือ และก็ส่วนของพริกไทยป่น 1 ช้อนชากะปิ 2 ช้อนชานะคะอันนี้คือส่วนผสมของ น้ำพริกนั่นเองและส่วนต่อไปนะคะหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ส่วนของน้ำพริกเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เอาไปโขลกก็ได้นะคะหรือจะใช้วิธีการอย่างที่ได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ เอามาใช้เป็นส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะอันนี้เราจะไม่มีปริมาตรที่บอกเอาไว้แล้วนะคะจากส่วนทั้งหมดที่ใช้มา หัวกะทิอีก3ถ้วยตวงค่ะหางกะทิ 3-4 ถ้วย น้ำปลา 3-4 ช้อนโต๊ะขึ้นอยู่กับการเคี่ยวนะคะว่าอาหารตรงนี้ของเราหรือน้ำยาของเราข้นไปไหมนะคะอาจจะน้อยกว่า นี้เล็กน้อยก็ได้น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะดูด้วยเรื่องของความหวานความใหม่สดของกะทิค่ะก็จะใส่น้ำตาล น้อยหรือมากกว่านี้ได้ค่ะแล้วก็ส่วนต่อไปค่ะก็คือส่วนของขนมจีนน้ำยาก็จะประกอบไปด้วยขนมจีนถั่วงอกมะระผักบุ้งถั่วฝักยาวแล้วก็ใบแมงลักนะคะรวมไปถึงไข่ต้มด้วยก็ได้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบที่จะรับประทานขนมจีนน้ำยากับไข่ต้มหรืออาจจะเป็นพวกกลุ่มลูกชิ้นก็ได้นะคะอันนี้เป็นการเพิ่มเติมได้นะคะ จากหน้าตาจากสูตรของอาหารในวันนี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะคะว่าจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็ มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนเลยสำหรับวันนี้ที่ท่านผู้ชมจะรับประทานอาหารจานเดียวในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นสุขภาพที่ดีด้วยเพราะว่ากากใยในอาหารรวมไปถึงสมุนไพรต่างๆที่ใส่ในวันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะคะ หากถ้าท่านผู้ชมสนใจหรือ ขาดในส่วนผสมที่ตามไม่ทันก็สามารถติดต่อสอบถามมายังอาจารย์อภิญญามานะโรจน์ค่ะคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะซึ่งตรงนี้ดิฉันและก็ทีมงานเนี่ยค่ะยินดีที่จะตอบข้อซักถามรวมไปถึงสูตรถ้ายังข้องใจ นะคะหมายถึงดูในรายการไม่ทันนะคะก็สามารถที่จะสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะทีมงานของเราและก็ตัวดิฉันเองก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะด้วยรายการอาหารจานด่วนเพื่อสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะ